วันนี้หมอศรินก็ไปรวบรวมเกี่ยวกับในเรื่องของวิตามิน เค ทู นะ เอามาให้พวกเราได้ความรู้กันนะจ๊ะว่าอาหาร แปด ชนิดอะไรบ้างที่อุดมไปด้วยวิตามิน เค ทู เข้าเรียนจ้ะเข้าเรียนนะคะ เข้าเรียนจ้า วิตามิน เค ทู เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิตามินที่ช่วยทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยนะแข็งแรงได้ในด้านเฉพาะของด้านเฉพาะของเขานะคะวิตามิน เค วัน จะเกี่ยวกับในเรื่องของการแข็งตัวของเลือด แต่ทีนี้มันมี เค ทู มาด้วย ตัววิตามิน K เนี่ยมันมี เค หนึ่ง เค สอง ทีนี้ทุกคนรู้แล้วนะ เค หนึ่ง เนี่ยไอ้ที่เราเรียนกันมาตั้งแต่สมัยประถมมัธยมนะคะ ก็คือช่วยเรื่องการแข็งตัวของเลือด วิตามิน เค สอง เจอในอาหารหลาย ๆ อย่าง ซึ่งวิตามิน เค สอง เนี่ยหลักๆนะช่วยหลักๆในหลาย ๆ ด้านด้วยกันนะคะ ก็คืออันแรกก็คือช่วยในเรื่องของหัวใจและหลอดเลือด ตัวนี้มันจะช่วยทำให้ตัวแคลเซียมเนี่ยที่ปกติแล้วเนี่ยเวลามันเกิดแผล หรือว่าเกิดการอักเสบในหลอดเลือดหัวใจ มันจะทำให้แคลเซียมเข้าไปแปะ แล้วก็จะทำให้หลอดเลือดหัวใจมันแข็งตัว มันก็เกิดจากแคลเซียมเข้าไปเกาะสะสม จนทำให้แบบผนังเลือดที่หลอดเลือดหัวใจมันแข็งตัวมันขยับไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายก็พวกโรคหัวใจขาดเลือดแบบนั้นไปคือหัวใจวายนั่นแหละนะคะ วิตามิน เค ทู นะมันก็จะไปช่วยทำให้แคลเซียมเนี่ยที่ไป แปะอยู่ที่ผนังหลอดเลือดหัวใจเนี่ยนะมันออกไปเกาะอยู่ที่กระดูกแทน วิตามิน เค ทู ช่วยเรื่องอะไรนะหนึ่งก็คือเรื่องของหัวใจนะก็คือป้องกันภาวะหัวใจวายจากแคลเซียมหินปูนที่ไปเกาะหลอดเลือดหัวใจนะสองก็คือช่วยในเรื่องของกระดูกนะคะทำให้กระดูกแข็งแรง จากการที่วิตามิน เค ทู เนี่ยก็จะไปบอกตัวโปรตีน โปรตีนที่จะเหนี่ยวนำเอาแคลเซียมมันจะไปกระตุ้นให้โปรตีนไปดึงแคลเซียมมาเกาะที่กระดูกของเรานะก็จะทำให้มวลความหนาแน่นของกระดูกอ่ะมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ อีกอันนึงนะข้อสามนะที่วิตามิน เค สอง จะช่วยก็คือในเรื่องของตัว anti cancer นะก็คือป้องกันในเรื่องของภาวะมะเร็งนะแต่ว่าไอตัวงานวิจัยเกี่ยวกับในเรื่องของ cancer เนี่ยมันจะเน้นไปโฟกัสไปที่เรื่องของมะเร็งตับกับมะเร็งต่อมลูกหมากอ่ะทีนี้เรามาดูว่าแล้วไอวิตามิน เค สอง เนี่ยนะมันหาได้จากอาหารประเภทไหนบ้าง อาหารชนิดแรกก็คือนัตโตะจากพวกเรา คุณก็จะมีภาวะความเสี่ยงต่อโรคหัวใจต่ำแล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับแบบพวกถั่วเหลืองเอาไปหมักนะคะก็มันจะมีตัวที่จะช่วยโปรโมทเรื่องของลำไส้ของเราเนาะก็จะทำให้โปรไบโอติกในลำไส้ของเราเนี่ยอยู่ในภาวะสมดุลด้วยแค่หนึ่งช้อนโต๊ะจะมีปริมาณ เค ทู ถึง หนึ่ง ร้อยห้าสิบ ไมโครกรัมนะ เยอะมาก เอาง่ายๆ พูดได้เลยว่ากินนัตโตะวันละหนึ่งช้อนโต๊ะก็เพียงพอ อันที่สองก็คือปลาไหลจ้ะ เนื้อปลาไหลเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งของวิตามิน เค ทู ที่มาจากเนื้อสัตว์ แหล่งสำคัญ หนึ่งร้อย กรัมก็จะมี เค ทู อยู่ถึง หกสิบสาม ไมโครกรัมต่อหนึ่งขีดเอาง่ายๆนะคะ ก็ถือว่าเยอะมาก อาหารอย่างอื่นที่มันมีวิตามิน เค ทู ก็คือชีสนั่นเองจ้ะทุกคน ชีสเนี่ยนอกจากได้วิตามิน เค ทู แล้ว ก็ยังมีเรื่องของแคลเซียม โปรตีน วิตามิน A แล้วก็แหล่งของไขมันดีด้วยนะคะ ในชีส ห้าสิบ กรัมเนี่ย ก็จะมีวิตามิน เค ทู ถ้าเกาด้าชีสนะ ก็จะมีอยู่ สามสิบสอง ไมโครกรัม หรือไม่งั้นก็คือ สิบสอง ไมโครกรัมต่อ ห้าสิบ กรัมชีสนะ ในเชดดาร์ชีสนะ มันขึ้นอยู่กับชนิดของชีสที่เราเลือกกินนะจ๊ะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างที่พวกเราเจอบ่อยๆแล้วกันเนาะ ชีสสองชนิดนี้นะคะ แต่ให้รู้ว่าเออมันมีวิตามิน เค ทู อยู่เยอะนะ แบบนั้นนะคะ แล้วก็ สี่ ตับวัว พบว่าใน หนึ่ง ขีดของตับวัวเนี่ยจะมี เค ทู อยู่ สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อ หนึ่ง ขีด ซึ่งในตับวัวเนี่ยมันก็จะเป็นแหล่งของพวกวิตามิน A วิตามิน B copper แล้วก็ใครที่ซีดๆเขาก็ควรที่จะกินตับเนาะ ก็จะแบบว่าดูสดชื่นมีแรงนะ ตับเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีประโยชน์แต่อย่าลืมว่ามันก็เป็นแหล่งกำจัดสารพิษ ก็จะเป็นแหล่งที่แบบมีสารพิษอยู่ในตัวของมันนะเนาะ ข้อห้า เนื้อไก่พวกเรา พบว่าในเนื้อไก่ หนึ่ง ขีดจะมี เค ทู อยู่ สิบ ไมโครกรัม ใครที่กินมังสวิรัติอะไรเงี้ยอาจจะต้องพิจารณาด้วยนะว่าเราจะต้องมีแหล่งอาหารอย่างอื่นที่มันมาชดเชยพวกวิตามินต่างๆที่เราไม่ได้จากเนื้อสัตว์ด้วยนะ ข้อหกพูดถึงเนยกันบ้างกับเนย เนยเนี่ยก็เป็นอีกอันนึงถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบกินเนยเนี่ยในหนึ่งขีดก็จะมีสิบไมโครกรัม ก็อาจจะดีในคนที่ฉันอยากจะฟาสต์แล้วก็ฉันก็ได้ไขมันดีไปด้วยนะ แล้วก็หอมๆ อร่อยๆ ต่อมาจ้ะ ข้อเจ็ด กิมจิ กิมจิจะมีวิตามิน เค อยู่ มีถือว่าเป็นแหล่งวิตามิน เค อันนึงเลยนะ ก็คือใน ครึ่งถ้วยของกิมจินะ ก็จะมีอยู่ประมาณเขาบอก สองจุดเจ็ดห้า ไมโครกรัมต่อครึ่งถ้วย ข้อดีของกิมจิก็คือมันดีต่อสุขภาพ มัน promote gut health มันโปรโมทในเรื่องของภูมิต้านทานในร่างกายของเราให้แข็งแรง อ่ะ ต่อมาสุดท้าย แปด ก็คือแหล่งของวิตามิน เค คือไข่แดง พวกเรา egg yolk ไข่แดงนะคะ มันจะมีวิตามิน เค อยู่หลากหลายเอางี้มันขึ้นอยู่กับขนาดของไข่ด้วยนะ ก็มีตั้งแต่ หกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยเก้ ก้าสิบสอง ไมโครกรัมต่อฟองมาทบทวนซิว่าวันนี้เราคุยถึงอะไรบ้างนะคะเราคุยถึงวิตามิน เค ทู มีประโยชน์ก็คือช่วยในเรื่องของป้องกันหลอดเลือดหัวใจแข็งตัวจากแคลเซียมหินปูนที่ไปเกาะนะทำให้มวลกระดูกแข็งแรงขึ้นจากการที่แคลเซียมมันไปเพิ่มมวลกระดูกมากขึ้นเออแล้วก็ไม่ไปเกาะที่หลอดเลือดหัวใจนะแล้วก็ไอ้ที่มีงานวิจัยที่เริ่มทยอยออกมาแต่ยังไม่มากก็คือมีฤทธิ์ anti-cancer โดยเฉพาะเรื่องของมะเร็งตับกับมะเร็งต่อมลูกหมากอะไรเงี้ยนะคะวิตามิน เค ทู เจอในไหนในอาหารธรรมชาติที่เรากินนะก็คือนัตโตะมีเยอะสุดในหนึ่งช้อนชาก็เพียงพอแล้วในแต่ละวันป้องกันเรื่องของหัวใจได้ดีเพราะฉะนั้นใครที่แบบตระกูลมีความเสี่ยงหรือเออหรือเป็นโรคหัวใจอยู่เธอบอกเลยไปหานัตโตะมากินจ้ะเป็นแบบอาหารประจำวันไปเลยนะสองก็คือปลาไหลนะชีสนะตับวัวนะคะเนื้อไก่ มีเนยนะแล้วก็กิมจินิดหน่อยแล้วก็ไข่แดงนะคะซึ่งมัน vary ไปตามสายพันธุ์วันนี้ก็รวบรวมมานะคะอ่ะสุดท้ายก็ฝากให้พวกเรากินอาหารที่แบบออร์แกนิกด้วยเนาะเราก็ออกกำลังกายพักผ่อนให้พอด้วยนะคะวิตามินอาหารเสริมก็ยังถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นในช่วงยุคสมัยปัจจุบันอะเนาะร่างกายมันเจอ stress เยอะเจอภาวะความเครียดจากหลายอย่างทั้งสิ่งแวดล้อมเลือกให้เหมาะกับตัวเราแล้ววิตามิน เค ทู เนี่ยส่วนใหญ่พวกเราก็จะได้ยินว่ามันมักจะมาคู่กันกับวิตามิน ดี สาม มีอาหารเสริมหลายๆตัวที่ก็ทำ ดี สาม คู่กันมากับ เค ทู เลยถ้าใครอยากหาความรู้ด้านนี้เพิ่มก็ไป search อยู่ในช่องของหมอศรินก็ได้นะคะทั้งใน dr.sarin health chanel กับ dr.sarin fanpage นะคะก็สำหรับวันนี้ก็เอาข้อมูลหอมปากหอมคอนะจ๊ะเออมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้วันนี้บ๊ายบาย